อันให้ถามเนี่ยพี่น้อง แค่สายตาของคนเราเนี่ยก็บ่งบอกถึงนิสัยของคนนั้นได้แล้วเหรอ แค่เห็นตากันเนี่ยก็ฮู้ว่าเป็นคนจั่งใดเนี่ย มันแม่นอีหลีอยู่ติพี่น้อง หลายๆ คนนะคะจะสงสัยว่าเป็นหยังสาวไอคือมาถามแบบนี้ เพราะว่าสาวไอไปเห็นนะคะ คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ ที่เพิ่นบอกว่า แค่เห็นสายตาก็บ่งบอกถึงนิสัยแล้ว รู้เลยว่าเป็นคนยังไง มันแม่นอีหลีอยู่ติพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกสาวไอกันหน่อยนะคะ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดว่าสายตาเนี่ยมันแค่เห็นสายตาก็บอกได้แล้วว่า คนคนนี้เป็นใครยังไง นิสัยเป็นใจคอเป็นยังไงเนี่ย พิมพ์มาบอกสาวไอแหน่เด้อพี่น้องคะ ต้องเท้าความกันก่อนนะคะพี่น้องว่าเป็นหยังสาวไอคือมาเว้าเรื่องนี้เนาะ คือจะบอกว่าช่วงนี้สาวไอเองก็ได้มีการติดตามน้องฮักแพงวรัญญาพร เพราะว่าน้องเองก็กำลังมีกระแสโด่งดังเนาะ น้องกำลังเริ่มมีชื่อเสียงในวงการหมอลำ และเป็นหมอลำยุคใหม่ หมอลำน้องใหม่ที่ใครๆ ก็สนใจน้อง บ่ว่าสื่อข่าว FC แฟนคลับ หรือแม้กระทั่งสาวไอเองก็ติดตามผลงานน้องอยู่เช่นเดียวกัน แล้วมื้อนี้หรือวันนี้นะคะ สาวไอเองเห็นคลิปผลงานของน้องฮักแพงที่เฮียหน่อยผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เป็นคนแชร์คลิปคลิปนี้เอง สาวไอก็เข้าไปดูปกติค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือดูผลงานน้อง เพราะว่าอย่างที่ว่าค่ะ ก็ชื่นชอบน้องฮักแพง โดยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วสำหรับผลงานของน้องฮักแพง ก็ดูเพลงชอบไหมชอบไหมของน้อง ก็ชมว่าการแต่งหน้าคืองามแท้ ไผแต่งหน้าให้เพิ่นนอคืองามแท้ ร้องเพลงก็ โอ้ย เพิ่นก็ร้องเพลงได้ดี ทีนี้ก็ลองไปอ่านทางด้านคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์พี่น้องคะ มีคอมเมนต์บอกว่า แค่เห็นสายตาน้องฮักแพงก็บอกได้แล้วว่าน้องฮักแพงเนี่ยเป็นคนยังไง มันแม่นอีหลีอยู่ติพี่น้อง และก็มีบางคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ บอกว่าตาแข็งตาลอย ตาแข็งตาลอยเนี่ย ตาแข็งตาลอยยังไงพี่น้อง ลอยแบบนี้บ่ จั่งซี้บ่ หรือจั่งใด น้องลอยแบบไหน ที่สาวไอเห็นคลิปคลิปนี้นะคะ จะบอกว่าสิ่งที่สาวไอโฟกัสค่ะ คือการแต่งหน้า อันดับแรกเลย ผู้ใดแต่งให้คือแต่งให้งามแท้ อันดับที่สอง น้องทำการแสดงออกมาได้ดี เข้ากับลุคของน้อง อ่ะ เดี๋ยวสาวไอจะเปิดคลิปคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งละกันเนาะพี่น้องค่ะ อ่ะ สำหรับคลิปคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แชร์โดยเฮียหน่อยเนาะ เป็นคลิปการแสดงของน้องฮักแพง ที่สาวไอเปิดไปเมื่อกี้ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เสียงแข็ง ตาแข็ง เหมือนมีอะไรในใจนะคะ บอกตรงๆ แล้วก็บอกว่าไม่ชอบนะคะ เสียงแข็งดีอยู่นะ แต่สายตาน้องแข็งมาก สายตาแข็งกระด้าง อย่ามั่นมาก ไม่มีอะไรจะงดงามเท่ากับความเป็นธรรมชาติ แข็งเกเรอยู่ เสียงขึ้นฮูดัง มั่นใจเกิน มันเลยดูไม่มีเสน่ห์ สายตาบอกถึงนิสัย สำหรับคอมเมนต์นี้ค่ะ ที่สาวไอได้พูดต้นคลิปว่า สายตาเนี่ยมันบอกถึงนิสัยได้อีหลีติพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกแน่ สายตาบอกถึงนิสัยได้แล้วคอมเมนต์แบบนี้บอกถึงนิสัยได้ไหมคะพี่น้องคะ หลายๆคอมเมนต์นะคะ วิพากษ์วิจารณ์ถึงสายตาของน้อง บอกว่าน้องตาแข็ง ตาแข็ง ตาแข็งแบบใดพี่น้อง คือสิ่งที่สาวไอโฟกัสอย่างที่บอกค่ะว่าสาวไอโฟกัสเมคอัพน้อง ลุคนี้ของน้องเขาแต่งออกมาได้ดี หรือว่า FC แฟนคลับเห็นลุคการแต่งตาของน้องที่มันเฉี่ยวเนาะ ก็คือเป็นลุคกรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็เป็นการสโมกกี้ตาให้แบบให้ตาเข้มแล้วมีอายไลเนอร์ฟาดนิดนึงเนี่ย มันทำให้ตาน้องเฉี่ยวไปหรือเปล่าประมาณนี้ คือตาเฉี่ยวตาดุอ่ะ การแต่งหน้าแบบนี้ต้องยอมรับว่าอายไลเนอร์เข้มนะคะ สโมกกี้อายเนี่ยมันทำให้ตาดุ สาวไอเองคือกันค่ะ ถ้าแต่งตาแบบนี้บอกเลยว่าตาดุเหมือนกัน จะทำให้เป็นลุคที่แบบว่าสาวเฟียส สาวแซ่บ สาวฟาดประมาณนี้ก็ดูดุไปด้วยสำหรับลุคนี้ แต่คนมองเนี่ย มองว่าตาแข็งไปเองหรือเปล่า หรือว่ามองยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าเพิ่นมองจั่งใด เพิ่นเลยมองว่าตาน้องแข็ง แต่ก็มี FC แฟนคลับเนี่ยไปให้กำลังใจนะคะ ชอบที่สุดสำหรับเพลงชอบไหม ชอบไหม ปังๆนะคะ ชอบมาก ชอบสิลูก หนูเก่งมาก สู้ๆ อีหล่าตั้งใจทำมาหากิน ชอบมากค่ะ แบบนี้ม่วนใจหลายสนุก ทุกคนมีสิทธิ์ชอบไม่ชอบ แต่ไม่ควรด้อยค่า อันนี้จริงค่ะ คือทุกคนมีสิทธิ์ชอบไม่ชอบอย่างที่ว่าค่ะ อย่างสาวไอเองก็เคยไม่ชอบนะคะ ใครสักคน ไม่ชอบ สาวไอไม่ดูค่ะ ปัดทิ้งเลย ไม่อยากเห็น ปัดทิ้งเลย ทำแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบใครสักคน แต่ถ้าเรารักใครสักคนหรือว่าชอบใครสักคน เราก็อยากจะดู อยากจะเข้าไปคอมเมนต์นะคะ เป็นการให้กำลังใจเขา ถึงแม้ไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากมายนะคะ แต่เป็นการให้กำลังใจ บางทีสาวไออ่านคอมเมนต์ช่องเนาะ ก็ดีใจนะที่ FC แฟนคลับนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณนะคะ ดีใจเหมือนกัน ช่องสาวไอเองเนี่ย สาวไอก็เห็นมีคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ลบๆนะคะ ให้กับสาวไอบ้าง แล้วก็ศิลปินบ้าง ซึ่งอยากจะบอกว่านะคะ ตรงนี้แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ของสาวไอเนาะ สาวไอเองก็เป็นนะคะ แอดมินมือใหม่ ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น อะไรที่ติเพื่อก่อ สาวไอน้อมรับนะคะ แล้วก็ยินดีที่จะปรับปรุงแล้วก็แก้ไข คอมเมนต์ได้ อย่าด่าแรงก็พอเนาะ และศิลปินเองก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนไม่ได้เก่งเต็มร้อยค่ะ ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่าง ต้องมีจุดบอดหรือว่า ผิดพลาดบางประการในบางโอกาส เราก็แค่ให้โอกาสนะคะ หรือว่าเขาผิดตรงไหนไม่โอเคยังไงเนี่ย สามารถติเพื่อก่อได้ แต่ไม่ใช่อคติคอมเมนต์ลบๆนะคะ ไปว่าศิลปินท่านนั้นหรือใครสักคนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ คือคอมเมนต์ง่ายเนาะ ใช้อารมณ์คอมเมนต์เนี่ยแป๊บเดียวค่ะพี่น้องขา ไปไวมาก ไม่อยากให้คิดแบบนั้นเลย บางทีก็มาว่าสาวไอว่ายุหรือเปล่า เป็นการยุแยงเข้าข้างศิลปินท่านนั้นนะคะ อวยศิลปินท่านนี้ จะบอกว่าสาวไอเองทำข่าว เป็นแอดมินที่นำเสนอข่าวค่ะ ข่าวเกี่ยวกับวงการหมอลำ วันนี้มีประเด็นอะไร ข่าวอะไร ศิลปินท่านไหน สาวไอทำหน้าที่แค่อัปเดตข่าวๆ และสาวไอเองก็ชื่นชอบนะคะ ศิลปินหมอลำทุกคนทุกวง อยากให้เข้าใจสาวไอแล้วก็ศิลปินในวงการหมอลำกันด้วยนะคะ สำหรับคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ ก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาชื่นชมน้องฮักแพง และก็มีคอมเมนต์ที่อาจจะบอกว่าน้องตาแข็งตาลอย ถ้าติเพื่อก่อนะคะ อาจจะเป็นการปรับ acting อะไรยังไงเนี่ยก็โอเคนะคะ แต่สำหรับคอมเมนต์ที่ติเพราะอคติเนี่ยก็อยากขอให้เลื่อนผ่านจะดีกว่านะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ ผลงานไม่ดีจริง เฮียหน่อยไม่แชร์หรอก สาวไอคิดว่าถ้าผลงานไม่ดีจริงนะคะ ไม่โอเคเนี่ย ไม่เลิศไม่ปังเนี่ย เฮียหน่อยผู้บริหารคงไม่แชร์คลิปนี้ออกไปแน่นอนค่ะ สำหรับคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ ที่เข้ามาติเพื่อก่อ สาวไอเองก็น้อมรับทุกคอมเมนต์ค่ะ จะนำเก็บทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาตินะคะ เข้ามาชม มาพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างสรรค์ผลงาน พื้นที่ตรงนี้ให้ FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆได้รับชมข่าวสารหมอลำที่นี่ก่อนใคร สำหรับมื้อนี้สาวไอก็เป็นกำลังใจให้กับน้องฮักแพง ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ที่ไปทำการแสดงทุกที่เนาะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ